เอ้า
ที่แม่งแรงเกิน
มาจากไหน
นี่แหละแถวๆนี่แหละ
ไปนอนเถอะ
โอ้ยที่แม่งชนรางแตกเลยเหี้ย
เลย
เออ
เราไปเชียงใหม่กันเถอะ
ทำไมอ่ะ
ไปเล่นสนามเชียงใหม่ดีกว่า เอารถที่แรงที่สุดในบ้านไปมีประมาณ189คัน
อืมนั่นแหละ แต่มันต้องขับสี่ล้อมันฟรีไงตอนปล่อยปุ๊บล้อมันฟรีทิ้งปื๊ดอย่างเงี้ยเลย
อืม
อืม
โอเคเดี๋ยวเขาขึ้นไปดูลูกอ่ะ
ถือว่าสองคันนี้เล่นจะโอเคกว่านะมันไม่หลุดราง มีคันที่แรงๆมันหลุดออกจากนอกรางหมด
อือฮึ อืมเดี๋ยวค่อยมาเล่น โอ้โหห้องนี้ก็เปิดแอร์ไว้ แม่ว่าแน่